สวัสดีค่ะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทาง สวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังคงอยู่เรื่องเดิมก็คือการ การลดราคานะคะ การลดราคาเช่นการลดราคาสินค้า นักเรียนชอบไหมคะ สินค้าที่ลดราคาส่วนใหญ่ส่วนมากเลยนะคะ เวลาเราซื้อสินค้าเนี่ยจะมีการต่อรองไหมคะอ่าแม่ค้าคะลดให้หน่อยได้ไหมคะอย่างนี้นะคะ มันคือการลดราคานะ พร้อมที่จะเรียนไหมคะ พร้อมนะ เดี๋ยวให้ท่องสูตรคูณ วันนี้ท่อง
แม่เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
อ่ะแม่
แปดเก้าสองสิบ
อ่ะเจ็ดเก้าแล้วก็สิบเอ็ดแม่เจ็ดแม่เก้าแล้วก็แม่สิบเอ็ดนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
เก้า
หนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
สิบเอ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองยี่สิบสองเจ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบเจ็ดห้าห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อ่าเก่งมากค่ะ เก่งมากนะคะ ถ้าใครท่องสูตรคูณแม่นักเรียนก็จะสามารถหาค่านะคะ การคูณการหารได้อย่างแม่นยำนะคะ อ่าทีนี้มาดูในสไลด์ของคุณครูนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือ ยังไม่ต้อง การลดราคานะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะมาทวนว่าการลดราคาคืออะไรนะอ่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ
การลดราคาคือการขายสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ติดประกาศไว้ ซึ่งโดยทั่วไปแม่ค้าจะประกาศลดราคาไว้เป็นร้อยละ
อ่าการลดราคาก็คือเรานี่แหละจะขายสินค้าเป็นยังคะถูกกว่าราคาที่เราติดไว้นะคะ เช่นนะคะ อ่ะ ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ไม่ใช่ลดราคา สิบ บาทนะคะสมมุติเราติดราคาไว้ สองร้อย บาทลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เราลดราคา สิบ บาทนะคะ หมายถึงลดราคานะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้เช่น ถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาทลดราคา สิบ บาทนะคะขายไปในราคา เก้าสิบ บาทแล้วถ้าครูติดราคาไว้ สองร้อย บาทลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคากี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบ บาทเพราะหนึ่งร้อยลดสิบ บาทสองร้อยก็ต้องลดยี่สิบ บาทนะคะ แล้วถ้าครูติดราคาไว้อ่ะครูติดป้ายประกาศลดราคาไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ถ้าครูติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาทลดราคา ห้าสิบ บาทหรือขายไปในราคา ห้าสิบ บาท เอาถ้าครูบอกว่า ครูลดราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ แสดงว่าไง ฟรี ถูกต้องค่ะก็คือว่าหนึ่งร้อยบาทก็ไม่ต้องจ่ายคือฟรีนะ เก่งมาก การลดราคาสินค้านิยมบอกส่วนลดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ดังนั้นจึงต้องคำนวณหาส่วนลดโดยคิดเทียบกับราคาที่ติดไว้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนคิดเดี๋ยวให้ทำในสมุดแบบฝึกหัดเลยนะคะ พอไหม พอนี้ครูจะคิดเป็นคะแนนของแบบฝึกหัดเลยนะอ่ะดู จงตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากข้อความที่กำหนดให้นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์เขียนแค่เฉพาะคำตอบนะคะข้อมูลมีไว้ว่ายังไงบ้างนะคะอ่านพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม
จงตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากข้อความที่กำหนดให้ กระเป๋าราคาใบละห้าร้อยบาท ลดราคายี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ทำในแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวคุณครู ที่ให้ทำในแบบฝึกหัดคือเดี๋ยวจบชั่วโมงนี้ส่งแบบฝึกหัดเลยเพราะการบ้านเดี๋ยวจะให้ทำในใบกิจกรรมนะคะอ่ะข้อมูลบอกว่า กระเป๋าราคาใบละห้าร้อยบาทนะคะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะแต่เราต้องมาดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรอะไรบ้างนะอ่ะมาดู ข้อที่หนึ่งถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้จะได้ราคากี่บาทจะได้ จะได้ลดราคากี่บาทนะถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้จะได้ลดราคากี่บาท อ่ะ จะได้ลดราคากี่บาทไปดูโจทย์ใหญ่ข้อความใหญ่อ่ะ ข้อความใหญ่บอกว่ากระเป๋านะคะราคาใบละห้าร้อยบาทลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาถามว่าท่าน ถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้จะได้ลดราคากี่บาท อ่ะ จะได้ลดราคากี่บาทนักเรียนก็ต่อไปนะคะ กระเป๋าราคาห้าร้อยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อความบอกว่ากระเป๋าราคาใบละห้าร้อย ห้าร้อยบาทลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่าถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้จะได้ลดราคากี่บาท ไม่รู้นะคะต่อไปเลยนะคะ นักเรียนใช้คิดเปรียบเทียบก็ได้ว่าถ้า หนึ่งร้อยบาทลดไปยี่สิบบาทสองร้อยบาทลดไป สามร้อยลดไปสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยลดไปกี่บาทแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จยัง ปะพลศักดิ์เสร็จยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วไปข้อต่อไป โจทย์บอกว่าถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้ต้องจ่ายเงิน กี่บาทถ้านักเรียนรู้ข้อที่หนึ่งแล้วว่าลดราคากี่บาทนักเรียนก็เอาราคาของกระเป๋าห้าร้อยลบกับส่วนลดก็จะได้ จำนวนเงินที่เราต้องจ่ายไป เพราะกระเป๋าลูกละเท่าไหร่ห้าร้อยหาส่วนลดไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ว่ามันลดลงกี่บาทอ่า เสร็จแล้วเราก็เอา ราคากระเป๋าลด ราคากระเป๋าลบกับส่วนลดเราก็จะได้ราคา ที่เราขายไปนี่แหละนะคะว่าเราต้องจ่ายเงินกี่บาท เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วมีสามข้อให้นักเรียนตอบ อ่ะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น ส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาทตะกี้มันลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะอ่ะข้อนี้เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋ากี่บาทนักเรียนก็ต้องหาส่วนลดก่อน ส่วนลดก่อนว่า จะคิดโดยใช้สูตรก็ได้หรือคิดโดยการเทียบราคาถ้าหนึ่งร้อยลดลงสี่สิบ สองร้อยลดลง แปดสิบ สามร้อยลดลง จุดจุดจุดสี่ร้อยลดลง แล้วก็ห้าร้อยลดลงเท่าไหร่พอได้จำนวนราคาสินค้าที่ลดแล้วเราก็ต้องเอาจำนวนเต็มคือกระเป๋าลบด้วยราคาที่เราลดเราก็จะได้ราคาขาย นะคะ ต้องจ่ายเงินนะคะนักเรียนต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท อ่าเสร็จยังมีสามข้อ ถ้าใช้สูตรถ้าใช้สูตรการคิดเลขนักเรียนก็จะได้เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยราคาที่ติดไว้คือราคากระเป๋า จะได้เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยห้าร้อยก็จะได้ คำนวณออกมาจะได้ส่วนลด เสร็จแล้วเอามาลบนะคะเอาราคากระเป๋าลบกับส่วนลดก็จะได้ราคาที่เราขายไป เสร็จหรือยัง เสร็จยังคะ วันวิสาเสร็จยังคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้เฉลยนะคะ อ่ะ ดูโจทย์ก่อนโจทย์บอกว่ากระเป๋าราคาใบละห้าร้อยบาทลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่งถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้จะได้ลดราคากี่บาท หนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะว่า คิดเปรียบเทียบ หนึ่งร้อยลดลงยี่สิบ สองร้อยลดลงสี่สิบ สามร้อยลดลงหกสิบ สี่ร้อยลดลงแปดสิบ ห้าร้อยก็ลดลงหนึ่งร้อยบาทอ่ะ ถ้าซื้อกระเป๋าใบนี้ต้องจ่ายเงินกี่บาท สี่ร้อยบาทนะคะเราก็เอาราคากระเป๋าลบกับราคาที่ลดไปหนึ่งร้อยบาทก็เหลือสี่ร้อยบาท ส่วนข้อที่สาม ถ้าผู้ ถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท เราต้องหาส่วนลดก่อนมันลดลงไปกี่บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยลดลงสี่สิบบาทสองร้อยก็ลดลงแปดสิบ สามร้อยลดลงหนึ่งร้อยยี่สิบ